จ้างให้ขาย
ให้หยุด
ยังเท่าไหร่
ไอ้เรา เดือนก็หลายตังค์อ่ะลูกสี่คน
อ๋อ
จะกลับไปจากไหน
เดี๋ยวได้พ้นนี้ก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไปก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชม เปิดประตูหน่อย ว้าว เฮ้ย บุกลงเลยไปต่อห้าเลยอะไรเอ่ย มาชมหน่อยสิ เจ้าของไม่อยู่ฮ่าฮ่า เจมเจม ว้าว
เนี่ย
สุดยอด
แต่คือเจือนบางจุดกันนะ
สุดยอดแล้ว นี่ใครจะมามั่วนะครับจราจรต่อไปไอ้แก้วที่ฟ้านี้
ป้องไว้กว่า
ถ้ามามั่วนี่เป็นของสุริยาแล้ว คนนู้นนะคนนู้นให้แล้วครับ เดี๋ยวไปกี้ก่อน
แล้วและหมดจ้างกันได้ไหมล่ะมาเก็ตเลย
ว้า พี่ชายเดี๋ยวนี้นะครับ ดีเสมอ ช้างครับช้าง
มันก็
ช้างเพื่อนแก้ว
มันตามที่ขาเลย
ไหนวะครับไหนวะ
ขาเลยทุกว่าบ้านก็ได้ยิงอย่างเดียว
มัน ถูกว่าเลย
ถูกว่า
โอ้ยนะครับเจ้าภาพนะครับ เจ้าบ้านนะครับเจ้าบ้านไม่ใช่เจ้าภาพเจ้าบ้านครับ สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ ในนามจราจร ชนแก้หน่อยชนแก้หน่อย
อย่าตายแล้วแต่เดี๋ยวว่าถ้าดูอยู่ไม่ติดเราก็ย้ายได้แล้ว
ยังมาที่
นี่ ไม่ใช่นะกี่แก้วไปกินก่อนนั้นอันสุดแกสุดดีสุดไปสุด
อยู่นู่นมันอยู่เลย
ฮะ
แต่นู้นไปยังมาที่
นี่ อยู่ตรงไหน ไอ้ไรอย่าร้องกันลังด้วยนะ อ๋อไอ้ว่าจุดที่แดงเนี่ย ได้ อุ้ย เดี๋ยวคน อ่ะเฮ้ยแล้วเอาดูนี่เอาดูนี่แล้ว ดูนี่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  ที่แกดูดีนะเขาไม่ตื้อนี่ออกนี่มันตื้อ นี่
อย่าตรงนั้น
บาดใส่นี่ใส่นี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 ่มากินจุดไป ไอ้ใช่ที่แกพวกเมาไม่ได้
ให้ปลา
เอาเร็วเอามาที่ครับ เฮ้ยนี่ตังว่าตังละ ตังละกูกิ๊ก ว้าวจุดอะไรกันไป จุดเลย
ไม่นะอื่น
ไปบ้านอะไรอื่น ไป รับไหนเลย นี่ไงไอ้ไร ว้าวว้าวช้างครับนี่คือช้างเพื่อนแก้ว มันกระดิ่งเลยเป็นตรงนี้ไหลวุ่น ว้าว เอาไปเลยยายเอาไปเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ว้าวเจ็บๆนะครับนะครับสูตร ไอ้นี่พี่ไอ้สูตรได้เลยก็ ไม่ได้อื่น ไอ้มันมีที่หนึ่งเลยนะว่าเนี่ย หนอนรับ เจ็มเจ็ม ชีวิตนะครับชีวิต นะครับ ว้ามิเซอร์ครับมิเซอร์ครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับกับมีใหญ่นะครับนะมานั่งได้มานั่งได้แต่ว่านั่งให้มีเหตุผลนะมั่งให้มีอะไรกันนะมานั่งกุ้ยนั่งว่ามาได้ไหม โอ้มีดูเล่นเรียบร้อยครับ เจ้าโอมครับเจ้าโอมเฮ้ยไอ้กล้องหน่อย นี่
ไม่ตั้ง
โอเคอ่ะ
จะอื่นเลยรับกล้องไปจับให้เลย
ยำ พี่ว่าจริงไหมจุน
รับไปเลยไม่ว่าจะอื่นเลยรองเลยอยู่
ดำเลย
มันจับเรื่องกูเลยอะ
เพื่อนแก้วนะครับช้างเพื่อนแก้ว ดีครับ จ้าเอ้ยคนสวยเอ้ยคนสวย
พอเร็ว ครับ
ชีวิตนะครับชีวิตเอาอะไรนักหนากับชีวิต เพื่อนครับเพื่อนผม เพื่อนคือเพื่อนนะเพื่อน ชีวิต
นี่มันน้อยตังผม ไปกินไปไหน
กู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  ยำเลย ชีวิตชีวิต กลัวใคร